สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง แอน เฟมิลี่นะคะ ทุกคน โอ้โห กุหลาบสวยมากเลยนะคะ ในสวนหย่อมนะทุกคน สวยมากๆเลยนะคะ ตอนนี้แสงแดดออกแล้วนะคะ เราก็มาเก็บเงินเก็บทองกันค่ะ ไป เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้ เสร็จแล้วตรงมุมนี้นะคะ เงินเก็บทองต่อไปนะคะ ตรงนี้ก็เป็นลานองค์พ่อปู่นะคะ ทุกคนนะคะ ก็ ลานองค์ปู่ก็มีความ สวยงามนะคะน่าเกรงขามนะคะ ค่ะ เราก็จะไปเก็บตรงร้านกาแฟนะคะ ทุกคนไป นะคะ ตรงมุมนี้ก็เป็น เขาเรียกว่าศาลของแม่โสระพีนะคะ นี่ค่ะก็ได้ทำการ ทำ ไหว้นะคะ ตั้งศาลแม่โสระพีนะตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ เพราะว่าจากเดิมก็มา ย้ายมานะคะ มาจากกกอกเนาะนะคะ ก็จะมีป้ายคาถาแม่โสระพีนะคะ อยู่ตรงมุมนี้ด้วยนะคะ เนี่ยใต้ต้นบักคอนะคะทุกคน นะ เดี๋ยวเราไปเก็บเงินเก็บทองกัน นะคะ ที่ ร้านกาแฟนะคะ ทางฝั่งนู้นนะคะ ช่างดำก็กำลังกวาดนะคะ บริเวณนะคะ พระพรหมนั่นเองโอ้เงินทองเราเยอะมากเลย โอ้เยอะจริงๆเลยนะคะเนี่ยนี่เต็มแล้วนะเต็มแล้ว โอ้ มาเก็บพอดีเลยนะคะ เอ้าแม่ดาโอ้โหทำไมดอกไม้มันบานอย่างนั้นน่ะ โอ้ทำไมสวยจังเลยอะ โอ้โห
ก็คนดูแลสวน
ถึงกับตะลึงเลยเมื่อเจอป้าดา
คนดูแลสวัสดีค่ะ คนดูแลสวนดอกไม้ คนสวยไง ดอกไม้ก็เลยสวยตาม
ว่าแล้วเชียวต้องพูดแบบนี้
สวัสดีค่ะ สวยไหมคะสวยยิ่งกว่าดอกไม้อีกนะเนี่ย <chuckles>
<laughs> สวยค่ะ วันนี้ใครจะมาวันนี้ใครจะมา
วันนี้อุ้ยคนสำคัญ
เฮ้ย คนสำคัญมา
เรารีบทำความสะอาดเสร็จแล้วรีบไปแต่งตัว คนสำคัญมาซ้อมใหญ่เมื่อวานนี้นะ
ซ้อมใหญ่เมื่อวานนี้ใครค่ะใคร
ท่านทนาย
ท่านทนาย
จักรินไม่ใช่ <laughs>
เอ้ย <laughs> ตื่นเต้นจนพูดผิดว่าท่านทนาย
ท่านทนาย
อุทัย
อุทัยขอโทษขออภัยนะคะ
ครบอะไรครบอะไร ครบอะไร
ฮะ
ครบอะไรครบแสนซับ
แสนซับ
แสนซับวันนี้
เราก็จะตามไปแต่ไม่รู้ว่าหนทางนั้นยาวไกลขนาดไหน <chuckles>
<laughs> สักวันต้องเป็นของเรานะจ้ะ
แต่ว่าแอนใกล้แล้วนะ
ใกล้แล้วค่ะช่วยดันด้วยนะคะจ้ะ
แอนใกล้ถึงฝั่งแล้วนะคะ
จ้ะป้าดาตื่นเต้นคนสำคัญจะมา
ตื่นเต้นมากถึงกับพูดผิดเลยนะเนี่ย
พูดผิดเลยนะว่าทนายใครจะมา โอ้โหทำไมดอกมันบานขนาดนี้ล่ะ ฮะ มันบานแล้วมันก็ยุบไปเนาะ
บานแล้วมันก็
มันบานแล้วก็ยุบไป
บานขึ้นมาใหม่
มันก็ขึ้นมาใหม่โอ้โหทำไมช่างสวยงามเหมือนคนถ่ายจังเลย <laughs> ทำไมสวยเหมือนคนถ่ายเลยอ่ะ
เนาะ
มันสวยจริงนะทุกคน
สวยจริงนะ
โอ้โหดอกกุหลาบนะ ดอกกุหลาบนี้ก็หมายถึงสื่อการสื่อความอะไรนะความรักนะคะ รักต่อ
สวยจริงหรือไม่จริง
ผู้คนนะคะ
สวยจริงนะคะ FC
<laughs> นะคะเอาใหม่เอาใหม่โอ้โหไม่ทันเลยโอ้โห
เฮ้ยโอ้ได้แล้วสวยจริงด้วย
อ่ะไหน โอ้โหดูนะสวยจริงๆนะมุมนี้นะ
นี่ไง นี่ไงสวยจริงด้วย
โอ้โห <laughs> โอ้เฮลั่นเลยนะฮะ เฮลั่นเลยเมื่อประดานะแกถ่ายรูปได้พี่น้อง โอ้โหสวยมากเลยสวยจริงๆนะเนี่ยไม่ได้พูดเล่นนะคะ FC ตอนนี้มันออกกำลังออกดอกตูมขึ้นแล้ว
เข้าสู่ช่องแฟมิลี่นะคะ
เนี่ย นี่เห็นไหมตูมเนี่ยกำลังออกอีกแล้ว
ทุกท่านนะคะเข้ามารับชมช่องแม่ดาแฟมิลี่นะ
อันนั้นก็พึ่งตูมขึ้นนี่ ป๊าดคืองามแท้
เปิดขึ้นมาก็พามาชมสิ่งสวยๆงามๆก่อนอันดับแรกนะคะ
โอ้ความสวยงามๆจริงๆเลยนะพี่น้อง
เอามอบให้เลย
อุ้ยมอบให้ใคร
นี่ มอบให้ FC
ว้าวมอบให้ FC เนาะ
สวยมากเลยนะ
โอ้ป้าดาตะลึงเลย
อยากจะเด็ดชับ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 แต่ว่าไม่ค่ะเอาไว้ให้มันสวยงาม
ไว้ให้สวยงามเนาะ
ค่ะ
ให้เขารุดร่วงตามธรรมชาติ
โอ้ยนี่ไงเอ็นถ้าเราได้แบบนี้สักกอหนึ่งไปไว้หน้าบ้านก็คงดีนะนี่
<laughs> ไม่เขาอยู่ตรงนี้เขาน่าจะดีนะ
นะ
เขาน่าจะดีแล้ว
แต่ว่ามันขยายพันธุ์ได้นะ
ถ้าย้ายที่น่ะเดี๋ยวอู้
นี่ มันขยายพันธุ์ได้หน้าฝนเราค่อยไปปักซำก็ได้
ปาด ปาดคืองามแท้พี่น้อง
งามนี่กอนี่นะค่อย
ปา ด
มดนี่เขาเรียกได้กอนี่แหละ
<laughs> เอา แม่ดาทำการรักช่างใหญ่แล้วพี่น้อง
ต้องจับตามองไว้ให้ดีนะ
จับตามองดีเดี๋ยววันหลังมาหายรู้เลย
ว่ามัน จะหายหรือเปล่านะคะต้องตรวจเช็คดีๆนะแต่ละวัน
เตรียมรักช่างใหญ่ไปอยู่ที่หน้าบ้านแล้วตอนนี้
<laughs> ดอก
<laughs>
สีขาวสีเหลืองดอกใหญ่มากนะ
สวยสวยสวยค่ะสวย
แต่ว่าดอกนี้มันออกเป็น
นะคะ
มันออกเป็นอะไรนะเขาเรียกว่ามันเป็นครอบครัวเนาะ
ใช่ใช่ใช่
เป็นลูกเป็นหลานเลยเต็มเลย
อุ้ยมันสวยมากเลยสีนั้นเนาะ
สวยอีหลีสวยอีหลี
สีสวยอีหลีเลยนะอ่ะ นี่ตรงมุมนี้นะคะ เต็มแล้ว เราก็จะนำไปเก็บนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ FC ทุกท่านมากค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องแอนแฟมิลี่ด้วยนะคะขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนเฟมิลี่นะคะ มาแล้วนะคะ บุคคลสำคัญมาถึงแล้วนะคะ นี่นะคะที่จะมารำแสนทรัพย์นะคะในวันนี้นะคะ มาถึงแล้ว ท่านทนายอุทัยนะคะ ครบแสนทรัพย์นั่นเองนะคะ มาแล้วนะคะ มาแล้ว นี่นะคะ ครบแสนทรัพย์นั่นเองนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ อ๋อ <laughs> สวัสดีค่ะพี่ทนาย สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้าค่ะ สวัสดียามเช้าค่ะ อ๋อ ค่ะ จ้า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  ค่ะ <laughs> ยินดีกับพี่ทนายด้วยนะคะ ครบแสนซับวันนี้ ดีใจมากๆเลยค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้เราก็จะมาร่วมรำกับพี่ทนายครบแสนซับนั่นเองนะคะ
สวัสดีครับ
นี่นะคะ
สวัสดีครับ
แล้วมาแล้วนะคะ มาแล้ว
มาแล้วนะคะวันนี้นะคะ
อ่ะนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ